ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็กราฟนะคะ จากโบรกเกอร์ ATFX ประจำวันที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเป็นข่าววิกฤตพายุหิมะพัดถล่มที่รัฐเท็กซัสนะคะ ซึ่งจริงๆข่าวนี้ก็คือเกิดขึ้นมาได้สักระยะแล้วนะคะ แต่ว่าที่ไม่มาอ่านเพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อเนื่องต่อราคาน้ำมันเบนซ์และก็ WTI ได้นะคะ ซึ่งวิกฤตครั้งนี้นะก็ฆ่าผู้คนไปกว่า 20 กว่ารายแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้คน 4 ล้านคนในรัฐเท็กซัสเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้มาแล้ว 4 วันนะคะ นึกภาพไม่ออกเลยนะคะว่าจะลำบากขนาดไหนไม่มีไฟฟ้าใช้มา 4 วัน จริงๆเนี่ยสำหรับมิวนี่แค่ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ลำบากแล้วนะคะ นอกจากกระทบกับผู้คนแล้วนะคะ ก็ยังกระทบต่อแหล่งผลิตน้ำมันด้วยนะคะ เพราะว่ารัฐเท็กซัสเนี่ยเป็นรัฐใหญ่ในผลิตน้ำมันที่ผลิตน้ำมันในประเทศอเมริกานะคะ ก็ตอนนี้แหล่งผลิตน้ำมันเนี่ยต้องหยุดชะงักการผลิตนะคะ ลดลงไปมากกว่า 3 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ รวมไปถึงโรงกลั่นน้ำมันด้วยนะคะ โรงกลั่นน้ำมันนี่ก็ลด อัตราการกลั่นลงไปถึง 3 ล้านบาร์เรลนะคะ แล้วก็โรงไฟฟ้าเนี่ยก็ทำงานหนักมากนะคะ ตอนนี้ไฟฟ้าก็ไม่พอใช้ทั้งเมืองด้วยนะคะ แต่ว่าตอนที่ข่าวมาเนี่ยก็ทำให้ราคาเบนซ์แล้วก็ WTI นะคะ ถ้าใครดูกราฟอยู่เนี่ยก็มีเบนซ์นะคะปรับตัวสูงขึ้นนะ สูงถึงประมาณ 64 เหรียญนะคะ แต่ว่าก็มีแรงเทขายทำกำไรมาตามเทคนิคนะคะ แล้วก็ตัว WTI เช่นเดียวกันตอนข่าวออกมานะคะ ก็ปรับตัวสูงขึ้น 61 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ แต่ว่าอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ มันก็จะมี เหมือนเป็น high เดิมของประมาณปี 2015 นะคะ แล้วก็ยังมีแถบๆนี้นะ 2019 ด้วยนะคะ ราคา 61 เหรียญ ดอลลาร์บาร์เรลต่อบาร์เรลนะคะ ก็เป็นเหมือนมีเป็นราคาที่มีนัยสำคัญนะคะ ก็เลยทำให้พอราคาแตะถึงราคานั้นปุ๊บ ก็มีแรงเทขายทำกำไรทางเทคนิคกลับลงมานั่นเองนะคะ แต่ว่าในวิกฤตครั้งนี้คุณโจไบเดนนะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ได้ประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินแล้ว แล้วก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ ถึงจะฟื้นฟูทุกอย่าง ฟื้นฟูโรงกลั่นน้ำมัน แหล่งผลิตน้ำมัน แล้วก็โรงงานไฟฟ้าให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ น่าจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ระหว่างนี้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยอาจจะมีความผันผวนของราคาน้ำมันได้นะคะ เพราะว่า supply ในการผลิตหายไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นภาพนะคะมีเอามาให้ดูนะคะ ค่อนข้างน่ากลัวนะคะเนี่ย ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะ เท็กซัสจะอยู่ข้างล่างอเมริกานะคะ ก็ผู้คนนี่ก็ลำบากมากนะคะ อากาศหนาวสุดๆเลยค่ะ นอกจากข่าวนี้ในอเมริกาแล้วนะคะ ก็ยังมีข่าว stimulus นะคะ คุณเจเน็ต เยเลนนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอเมริกาเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเหมือนกดดันแล้วก็เชิงสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับ stimulus นะคะ จริงๆคุณเจเน็ต เยเลนเนี่ยเขาก็ออกมาพูดหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าร่างกฎหมาย stimulus เนี่ยก็ยังไม่ผ่านสภาสักทีนะคะ แล้วก็บอกว่า มันจะมีความเสี่ยงสูงมากเลยนะถ้าเราทำมันไม่มากพอนะคะพูดประมาณว่าการ อนุมัติร่างกฎหมาย stimulus ที่ล่าช้าเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอเมริกานะคะแล้วก็ การอนุมัติกฎหมาย stimulus ที่น้อยเกินไปเนี่ยวงเงินที่น้อยเกินไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คุณเจเน็ต เยเลนเนี่ยยังมองว่า stimulus package เนี่ยยังมีความจำเป็นอยู่นะคะเพราะว่า stimulus package เนี่ยจะช่วยให้ฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างเต็มรูปแบบนั่นเองนะคะอันนี้เป็นโดยรวมก็คือพูดกดดันให้ทางสภาเนี่ยเร่งอนุมัติสักทีนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยถึงแม้ว่า อย่างเมื่อวันก่อนใช่ไหมมีประกาศตัวเลข Retail Sale เนาะก็ออกมาดีกว่าที่คาดการณ์ทุกอย่างดีขึ้นมากนะคะดูแล้วก็น่าจะสดใสนะเพราะว่าในข่าวเนี่ยก็ใช้คำว่า brightening นะคะ economic เนี่ยแต่ว่าในอนาคต เนี่ยคุณเจเน็ต เยเลนมองว่าถ้า stimulus package ยังออกมาไม่ทันเนี่ยแล้วก็ออกมาล่าช้านะคะอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมากนะคะก็ เราก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะคะว่าเมื่อไหร่เขาจะอนุมัติมานะคะเพราะว่าตอนนี้หลายท่านก็เก็งกำไรจน เก็งกำไรรอ stimulus จนเริ่ม volume เริ่มลดลงแล้วนะคะเพราะว่ายังไม่มีแนวโน้มที่จะออกอนุมัติมาสักทีนะคะแล้วก็ตอนนี้คุณโจไบเดนนะคะก็เป็นประธานาธิบดีครบมาใกล้จะครบ1เดือนแล้วนะคะเพราะว่าท่านรับตำแหน่งวันที่20มกราคมเนาะก็น่าจะต้องเร่งกดดันนะคะเพื่อสร้างผลงานในช่วงแรกนะคะแล้วก็ต่อไปจะเป็นข่าวตามตารางนะคะข่าวตามตารางวันนี้นะคะจะเป็นมหกรรมการประกาศตัวเลข Retail Sale กับ PMI นะคะช่วงเช้านะคะจะมีการประกาศ Retail Sale นะคะของฝั่งออสเตรเลียแต่ว่าอันนี้เป็นตัวเลข เดือนต่อเดือนนะคะซึ่งประกาศมาน้อยกว่าที่คาดการณ์นะคะประกาศมาอยู่ที่ 0.6% นะคะแต่ว่าตัวเลขดีกว่าคราวก่อนนะคะตัวเลขคราวก่อนติดลบที่ 4.1% นะคะแล้วก็ช่วงบ่าย 2 โมงก็จะมีประกาศตัวเลข Retail Sale นะคะเป็นยอดค้าปลีกของฝั่งอังกฤษนะคะตัวเลขคาดการณ์ ไว้ว่าติดลบ 3.0% นะคะซึ่งคาดการณ์ว่าจะออกมาติดลบนะคะน่าจะมาจากผลกระทบในช่วงที่อังกฤษออก เป็นทำ Brexit นะคะออกจากสภาพยุโรปนะคะและอาจจะมีปัญหาทางด้านการค้าแล้วก็ทางอังกฤษเนี่ยได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ด้วยนะคะอาจจะกระทบกับเศรษฐกิจตรงนี้นะคะสำหรับข่าวรายละเอียดตามตารางอื่นๆแล้วก็การวิเคราะห์กราฟจะส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
มาต่อกันเลยนะครับ ข่าวที่ผมหามาต่อจากคุณมิ้ววันนี้นะครับ จะเป็นการพูดภาพรวมนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวาน dollar index นะครับค่อนข้างอ่อนค่าลงเนาะก็ เป็นเหตุผลนะครับต่อเนื่องมาจากจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะครับ ที่มีแนวโน้ม กระทบนะฮะต่อเศรษฐกิจโดยตรงนะครับ เมื่อวานตัวเลขออกมานะครับ เยอะกว่าที่คาดการณ์นะเยอะกว่าก่อนหน้าด้วยนะครับ โดยที่คนมาขอเคลมกัน 861,000 รายนะครับ เนี่ยในมีส่วนของ Housing Start ด้วยนะครับ เป็นการขอสร้างบ้านใหม่ขอสร้างบ้านใหม่นะครับ ก็ลดลงนะครับ จากที่คาดการไว้ว่าจะลดลงอยู่แล้วนะครับ 1.66 ล้านนะฮะ 1.66 ล้านสิ่งแล้วกันผมใช้คำว่าสิ่ง เพราะว่าเขาอาจจะสร้างเป็นหลังหรือว่าสร้างเป็นทาวน์โฮมนะครับผมใช้คำว่าสิ่งแล้วกันนะครับ ก็ลดลงนะครับ เหลือเพียงแค่ 1.58 ล้านสิ่งนะครับ Building Permit นะครับ การขออนุญาตหรือว่าการขอสินเชื่อสร้างบ้านนะครับนี่อันนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ขอสินเชื่อเพิ่มขึ้น นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้สร้างนะครับ ก็คือต้องหลังจากนี้นะครับ คือขอใน week นี้ได้แล้วนะครับ แต่ว่า week ที่แล้วยังไม่ได้สร้าง เพราะฉะนั้น week หน้าถ้าเกิดมี housing start อีก housing start ควรที่จะนะครับควรที่จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นบวกนั่นเองนะครับ อ่ะนอกจากนี้นะฮะนอกจากนี้ยังมีการบอกอีกนะครับว่าค่าเงินปอนด์นะครับที่ อยู่ดีก็แข็งค่าขึ้นมานะเกิดจากการเร่งฉีดวัคซีนโควิดนะครับในเชิงรุกนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อหาหัวข้อข่าวที่ผมสรุปมาให้แล้วนะครับ ต่อมาครับเป็นข่าวทางด้านฝั่งยุโรปกันบ้างนะครับ เยอรมันนะครับ มีผู้ติดเชื้อนะครับ แล้วก็มีผู้ป่วยที่เป็นโควิดเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตลงนะครับ ตอนนี้มากกว่า 1,000 รายแล้วนะครับ ในช่วงมกราที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเป็นเหตุผลนะครับทำให้เยอรมันนะครับประกาศล็อกดาวน์ ตั้งแต่วันประกาศ ขยายระยะเวลาการล็อกดาวน์นะครับ จาก 14 มกรานะครับไปจนถึงวันที่ 7 มีนาเลยนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นข่าวค่อนข้างเป็นข่าวร้ายนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีการล็อกดาวน์แต่ว่ายังมี ในส่วนของโรงเรียนนะฮะ ในส่วนของโรงเรียนแล้วก็ ร้านค้าร้านทำผมนะครับที่ยังสามารถเปิดให้บริการได้อยู่นะครับ ก็ ท่านผู้หญิงยังสามารถเข้าไปสระผมหรือว่าไปดัดผมกันได้อยู่นะครับ ต่อมาครับเป็นดัชนี ความเชื่อมั่นนะครับ โดยสำรวจมาจาก Wells Fargo Housing Market Index นะครับ ก็บอกว่า มีดัชนีความเชื่อมั่นที่ลดลงนะครับ แล้วก็ อุปสงค์นะครับของผู้ซื้อต่ำลงเช่นกันนะครับ แล้วก็ราคาบ้านทั้งราคาสร้างบ้านใหม่ แล้วก็ราคาของบ้านที่มีอยู่นะครับ ไม่ได้ขยับขึ้นแต่อย่างใดนะครับ นี่เราก็ทราบเหตุผลอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะ โควิดนะครับทำให้ผู้คนขาดรายได้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นดัชนี ที่ไปสำรวจมาแล้วก็แน่นอนว่าต้องลดลงนะครับ อันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายเป็นข่าวเกี่ยวกับ หนี้นะครับหนี้ผู้บริโภครวมนะครับ ตอนนี้มีมูลค่า 14.6 ล้านล้านดอลลาร์แล้วนะครับ ในสหรัฐนะครับ เพิ่มขึ้น 1.4% ในไตรมาสที่ 4 นะครับ โดยที่จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนดังนี้นะครับ ส่วนแรกนะครับเป็น หนี้ของผู้บริโภคนะครับจำนวน 10 ล้านนะครับ ตอนนี้ 10 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ เพิ่มขึ้นมา 1.4% เนาะซึ่งคิดเป็น 206,000 ล้านดอลลาร์นะครับเป็นหนี้ครัวเรือนนะครับ เนื่องจากว่ามีการกู้ยืมเพิ่มขึ้น เพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยต่ำนะครับ แล้วก็เป็นจากมาตรการ การกระตุ้นทางการเงินด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นหนี้เพื่อการศึกษานะหนี้เพื่อการศึกษานะครับ มีเพิ่มขึ้นแต่เล็กน้อยมากนะครับ ก็คือราวๆ 47,000 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เป็นหนี้ของการจำนองนะฮะหนี้ของการจำนองเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 4,000ไม่ใช่ 4,000 นะครับ 486,000 ล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับ อันนี้ อยากให้ดูว่าโดยรวมแล้วนะครับ ข่าวนี้ก็กำลังจะบอกว่าประชาชนชาวอเมริกานะครับ เป็นหนี้รวมเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ รวมๆแล้วคือตอนนี้ 14.6 ล้านล้านเหรียญนะครับ นะก็ไม่ค่อยดีกับอเมริกาสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูว่าพอเรารู้ข่าวแบบนี้แล้วนะครับ เราจะมาวิเคราะห์กราฟยังไงอะตัวแรกที่อยากจะนำเสนอเลยนะครับ indicator นะฮะ indicator ของคุณอเดอันโดนะครับ บอกว่าน่าจะต้องกด short ลงมานะครับ โดยมี TP อยู่ที่ 1.20204 นะครับ แล้วก็ range ในการกด sell นะครับ จะอยู่ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ 1.20976 นะฮะ แต่ว่า คาดว่าวันนี้น่าจะไม่ถึงแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมสังเกตตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตวาดแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนสังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับ ตรงนี้เป็นจุด low ใช่ไหมครับ เป็นจุด low หรือจุดต่ำสุดก่อนหน้านะครับ แล้วราคานะครับขึ้นมา test นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันเกิด doji เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยคาดการณ์เอาว่าน่าจะ หยุดแล้วนะครับสำหรับขาขึ้นของเมื่อวานนะครับ แล้วก็วันนี้น่าจะสามารถลงต่อได้นั่นเองนะก็คือผมมองว่า dollar index น่าจะแข็งค่าขึ้นมาได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยใครที่ดูวิดีโอนี้แล้วราคายังไปไหนไม่ไกลนะครับ สามารถกด short ได้นะครับ แล้วก็ stop loss อาจจะขึ้นมาแค่ตรง ปลายไส้ของแท่งเทียนนิดหน่อยก็พอนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรา bet กับ ทางด้านเรากำลังสวนเทรนอยู่นะครับ เรากำลังสวนเทรนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย stop loss ใกล้ดีแล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดมันลงไปจริงนะครับ เราจะได้ risk reward ratio ที่ค่อนข้างสูงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่จะนำเสนอวันนี้นะครับ เป็นทองคำนะครับ ทองคำนำเสนอว่าอย่าไปยุ่งกับมันนะฮะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดซูมเข้ามาดูนะฮะซูมเข้ามาดูจะเห็นว่า อันนี้คือเป็น time frame day แล้วนะครับ time frame ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้เป็น low ใช่ไหมครับ แล้ว Low ตรงนี้เมื่อวานผมวิเคราะห์ไว้ว่าถ้าหากว่าราคาของมันเนี่ยสามารถปิดเป็นบวกได้ แล้วก็ เราอาจจะมองว่าตรงนี้มันเป็นจุดกลับตัวได้นั่นเองนะครับแต่ว่าพอวันนี้เปิดมาแล้วก็มาถึงก็ทะลุลงมาเลยนะครับที่1760นะครับแล้วเดี๋ยวลองซูมเข้ามาที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ถ้าคุณสังเกตดูนะครับเอา period ออกถ้าสังเกตดูนะครับถ้าหากว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นแนวรับแนวต้านที่แท้จริงมันไม่สมควรจะมีราคาทะลุลงมาเกินกว่านี้แล้วนะถ้ามันเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ สังเกตว่าเวลาเจอแนวรับแนวต้านที่สำคัญเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีพวกหางอะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีหางแบบนี้นะครับมันจะแบบพอเจอแล้วมันจะถูกซื้อกลับขึ้นไปทันทีเลยมันจะไม่มีแรงขายเทขายลงมาต่อนะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดเป็นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยสันนิษฐานไว้เลยนะครับว่าวันนี้น่าจะสามารถทำ new low ได้นะครับ แล้วก็ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะกด short ตามลงมาด้วยนะครับเนื่องจากว่า เราไม่รู้ว่ามันจะไปหยุดที่ตรงไหนนะครับ หยุดใกล้สุดเลยก็เราก็ต้องมาหาตาม high เดิมที่มันขึ้นมาอย่างแบบ1751หรืออาจจะ low ตรงนี้เลยนะครับ1,600 1,684ซึ่งไกลไกลไกลมากๆนะครับ แล้วก็ ไม่คุ้มค่าเลยที่เราจะถือรอนะครับถ้าหากว่า จะเทรดจริงๆนะครับผมแนะนำว่าให้หาจังหวะ buy นะครับราคาต้องอยู่เหนือกว่า low ตรงนี้นะครับต้องอยู่เหนือกว่า low ก็คืออยู่เหนือกว่า1766นะครับแล้วก็ช่วงเวลาจังหวะ buy ต้องเป็นช่วงเวลาที่ตลาดเกิดความผันผวนนะครับก็คือช่วงเวลาที่ตลาดอเมริกาเปิดนั่นเองนะครับ จะสังเกตว่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานคือนิ่ง ตลาดคือนิ่งทั้งวันนะครับ ตลาดคือนิ่งทั้งวันแล้วพอตลาดอเมริกาเปิดก็มีการทุบกลับลงมาเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเราจะเทรดจริงๆเนี่ยเราสามารถ follow ได้ จากจังหวะที่ตลาดเปิดนะครับถ้าหากว่าเราจะ buy ก็เหมือนกันครับ รอให้ตลาดมันวิ่งไปก่อนแล้วพอตลาดอเมริกาเปิดหรือว่าช่วงเวลา5 โมง 6 โมงที่เริ่มมี volume เข้ามาเนี่ยนะครับเราค่อย follow ตามนะครับช่วงเช้าแบบนี้นะครับนั่งดูอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับทองครับผมก็ ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับการวิเคราะห์กราฟแล้วก็วิเคราะห์ข่าวจาก ATFX นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ